ผมมาที่บริเวณ แหล่งบูรณะปราสาทบ้านทนง เนื่องจากได้รับแจ้งว่ามีการขุดพบขณะบูรณะปราสาททนง พบโครงกระดูก ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรครับ ตอนนี้ ครบเพียงกระโหลกยังไม่ได้ขุดนะครับ ต้องรอเจ้าหน้าที่จากกรมศิลป์มา ทำการขุด เพราะว่าการขุดนี้ก็ต้องขุดด้วยความระมัดระวัง แต่น่าเชื่อว่าเป็นกระโหลกวัตถุโบราณแน่นอน
เปลี่ยนเวรหัวหน้าต้องแปะมือกันไหมเปลี่ยนเวร
เขาขุดเนี่ยเราเราได้มีคณะกรรมการมีเจ้าหน้าที่ดูแลไหมครับ
ของเนาะไม่รู้ว่าสมัยไหน
เลือกละ
คนมาคนมาจาก
เก้าล้าน ตามล้านบ่ ม่านติที่แต่จ่อย
คือฐาน แผ่นศิลาแลงครับที่ตั้งของปราสาททนง หลังจากขุดแล้วครับตรงนี้ขุดจะพบว่า ฐานศิลาแลงนี่มีความสูง หลายชั้นนะครับเนี่ย
ตามตามมันผม
โครงการบูรณะและปรับปรุงภูมิทัศน์ปราสาททนงตำบลปราสาททนงอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ นี่ครับผู้ว่าจ้างคือสำนักศิลปากรที่สิบสองนครราชสีมานะ สามล้านหกแสนหกหมื่นบาทถ้วน
เออ เกลียเลยแต่แต่ไปบนไว้โอ้ยคอยบอด
ครับนี่แหละครับ
เออนี่
ชาวบ้านในเขตพื้นที่ปราสาททนงเมื่อมาพบเห็นโครงกระดูกโบราณ
เออ
ก็มักจะ ทำบุญ
ทำทาน
นี่คือแผ่นศิลาแลงที่ตั้ง ปราสาททนง สูงหลายชั้นครับเนี่ยดูหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกชั้นครับ แผ่นศิลาแลงจะวางซ้อนทับกันได้หลายชั้น จุดตรงกลางนี้น่าจะเป็นที่ตั้งของปราสาท ครับนี่คือภาพบรรยากาศครับ เด็กนักเรียนตลอดทั้งชาวบ้านครับ ทยอยการเดินทางมา ชม โครงกระดูกโบราณ เคยเห็นไหมครับน้องเคยเห็นไหมครับ นี่แหละครับ น้องรุ่นใหม่ไม่เคยเห็นโครงกระดูกโบราณ นี่แหละครับ ร้อยตำรวจโทวรวิทย์ พบบุญรองสบกำลังรายงานผู้กำกับ
เนี่ยไทยก็นั่งเต็มหมด
บ้านเคยจะเคยนี่ไงมันก็คิดว่าพัดแต่มันจะเคยจะนี่ไง บัดเออบัด นี่เจียละอ่อนเนาะสบาย สองครั้ง เชื่อกัดเลยเคยเฮยก็เจียละอ่อนนะ เธอโรยเนอะประสาทบ้าน เลยละอ่อนเลยประจัดงาน
โครงสร้างของ ปราสาททนงครับ ฐานศิลาแลง ปราสาท บ้านทนง ค่อนข้างจะเป็นหลังใหญ่นะครับ ดูฐาน ที่ตั้งนี่ค่อนข้างจะใหญ่ ใหญ่มาก ตรงนี้ครับตัวหนึ่ง ฐานศิลาแลง ซึ่งกรมศิลปากร ได้นำมาเก็บเอาไว้ เพื่อจะนำ ไปเรียง เขียนได้ว่ามีหมายเลขครับนี่หมายเลขกำกับ หมายเลขกำกับ จะเรียงตามหมายเลขกำกับ
ก็ชมุนเคยตราก็ชมุนที่
ปกติเขาขุด